ชุดเก่าเยอะๆน่ะเหลืออยู่แค่นี้เหรอสองกระถาง
อันนี้เหลือแค่สองกระถางค่ะ
ขายดีเนาะ
อ่า
คนที่ซื้อส่วนใหญ่มาจากจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพนะคะ
อ๋อมีแต่คนกรุงเทพเหรอ
ชลบุรีแล้วก็ไอ พัทยา
อ๋อส่วนใหญ่
ค่ะ
คนภาคกลางเนาะ
ค่ะส่วนมากจะมีคนภาคกลางเขาบอกเอาไปเสี่ยงโชค
อ
เคืยได้อะเคยมีคนถูก3
ม
ตัว
เป็นไม้นำโชค
ค่ะไม้นำโชค
เหลือสองกระถางสุดยอดเลย ไม้แหย่แย้เท่าไหร่
ไม้แหย่แย้อันนี้ไซส์ใหญ่อยู่ที่300นะคะ วันนี้
อุ้ยสวยเนาะมีหน่อด้วย
มีหน่อไซส์ใหญ่ด้วย
สวยๆอย่างนี้300 บาทนะคะ
อันนี้300 บาทจะเป็นไซส์ใหญ่
หน่อเยอะเลยเอาไปแยกได้เลยนะเนี่ย
แยกได้ค่ะ ก็จะมีไซส์อยู่ที่200
อ๋อนี่ไซส์200 บาท
อันนี้เป็นกระถางเล็ก200
ไซส์นี้นะคะ
อันนี้ก็200ค่ะ
200 บาทแล้วไซส์นี้ล่ะคะ
กระถางเล็ก 200 ไซส์ใหญ่อยู่ที่300นะคะ
อ๋อ300
ค่ะ
สวยสวย
มีจันนาค
จะหน้าเท่าไหร่คะไม่ใช่
จันนาค250ค่ะ
250 บาท
จันนาค250นี่อันนี้120 กวักพระพรหมอันนี้กวักพระพรหมค่ะ
นี่คืออะไรอ๋อกวักพระพรหมไซส์ baby เหรอ
ไซส์ baby น่ารักเลยขายที่ 120
อืม อ๋อจ้ะจ้ะ
จ้ะ
อันนี้คืออะไรนะ
อันนี้คือก็อดซิลล่า
ก็ซิล่าเหรอ
ก็อดซิลล่าเพราะเขาจะมีดาบ
เท่าไหร่คะอ๋อมีใบด่าง
ค่ะอันนี้120ค่ะก็อดซิลล่า 120
120 บาท
แล้วก็นางคุ้มเล็ก
โอ้นางคุ้มเท่าไหร่คะ
นางคุ้มเล็กนะคะ นางคุ้มเล็กอยู่ที่120ค่ะ
120 บาท
นางคุ้มเล็ก120
โพเจ็ดสีเท่าไหร่นะคะ
250ค่ะ
250บอลลูกไม้เหรอคะ
ค่ะอันนี้เป็นบอลลูกไม้ค่ะมี150 บาทเป็นบอลลูกไม้
อุ๊ยสวยจังเลย
กำลังแต่ง
เพิ่งเคยเห็นในสีขาว
ไม่สวย
เท่าไหร่นะคะ
150ค่ะ
150 บาท
สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาอัปเดตราคาอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับไม้แหย่แยะหรือว่านเทวบุตรนะคะ ที่เพื่อนๆหลายๆคนตามหาแล้วก็สนใจอยากจะได้ค่ะ ที่ร้านของคุณกบนะคะ ที่ร้านสอเจริญพันไม้ก็มีจำหน่ายนะคะขอบอกเลยค่ะว่าข้อมูลที่เราได้นะคะ เป็นข้อมูลที่แม่ค้านะคะได้มีการจำหน่าย แล้วก็ขายไม้แหย่แยะในช่วงที่ผ่านมาขายดีมากๆค่ะ นี่คือกลุ่มล็อตใหม่ที่สั่งมาใหม่นะคะทุกคนหลังจากที่กลุ่มเดิมนะคะ ขายดีมากค่ะ และนี่ก็เป็นอีกข้อมูลนะคะว่าคนที่รับซื้อหรือว่าสนใจนะคะ แบ่งปันเอาไปปลูกที่บ้านส่วนใหญ่จะเป็นคนภาคกลางค่ะ ที่บ้านกีกี้ก็เหมือนกันนะคะทุกคนไม้พญาแหย่แย้หรือว่าว่านเทวบุตรเนี่ยเพื่อนๆที่สั่งซื้อหรือว่าสนใจส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนที่มาจากกรุงเทพมหานครนะคะ หรือไม่ก็อยู่ในโซนจังหวัดชลบุรีปทุมธานี อยู่ในโซนภาคกลางนะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นไม้หายาก ส่วนใหญ่นะคะ ไม้แหย่แย้เนี่ยก็จะมีจำหน่ายในภาคอีสานซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าเป็นโซนภาคกลางก็อาจจะมีจำนวนน้อยค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้ข้อมูลจากแม่ค้านะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้ไม้แหย่แย้หรือว่านเทวบุตรนะคะ ที่ร้านของคุณกบก็มีจำหน่ายค่ะ สนใจก็ทักมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ วันนี้กิกกี้ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ